ก็ยังคิดถึงเธอ พอใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ พอใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องคืนนั้น วันนี้เธอคงไม่เป็นแบบนี้
ทุกวันจำได้เพียงนั่งมองนาฬิกา
ฉันหวังว่าเธอจะฟื้นขึ้นมาในเร็วๆนี้นะ
เธอก็ยังกลับมา
หวังว่าการทดลองครั้งนี้จะสำเร็จ
เพียงแค่ความคิดถึงก็ทรมาน ติดอยู่ในวังวนเรื่องเล่าในวันวานผ่านไป ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟัง
ยาตัวนี้เป็นตัวที่นายต้องกินตลอดนะ
ทำได้เพียงปล่อยเบลอแต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ
ส่วนยานี่ฉันอยากให้นายลองกินมันดูน่ะ
ได้สิ ตกลง ฉันจะทำมัน
ขอบคุณมากนะที่ทดลองยาให้กับฉัน
ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง ก็อยากจะลืมทุกวันเวลาที่เราได้เจอ
อืม มาแล้วเหรอ
แต่จำได้แค่เพียงฉันเคยมีความสุขเพราะเธอ